ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอุด้งนะผมในคลิปนี้นะผมก็จะมารีวิวตัวละครลับตัวใหม่ที่เข้ามาในอัปเดต 6.5 ของ AnimeRangerX นะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัว Dark Sorcerer นะครับผมหรือว่าตัว Zeref จาก Fairy Tail นั่นเองนะครับผมโดยตัวนี้นะผมก็จะเป็นตัวระดับ Secret ตัวใหม่เนาะที่อัพเข้ามาในอัปเดต 6.5 นะครับผมซึ่งวิธีการหาตัวนี้นะผมก็สามารถหาได้จากประตูใหม่เลยนะครับผมในประตูนี้เนาะนี่นะผมโดยมีโอกาสออกอยู่ที่ 0.25% นะทุกคนสำหรับตัว Zeref นะครับผม ประมาณนี้นะ แล้วก็ในส่วนของประตูนี้ก็สามารถหาได้จากตัวAdventure Game Mode ตรง Lucy ตรงนี้เลยนะทุกคนนี่นะ ตรงนี้เลยนะครับผมประมาณนี้นะมา เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิวของ Zeref กันอีกทีหนึ่งนะครับผมมาปุ๊บก็ Zeref นะครับผมก็ตัว ก่อนอื่นเลยผมขอขอบคุณน้อง 17 เยียนะผมที่ให้ยืม ID มารีวิวนะครับผม มากลับมาที่วิวอีกทีนึงทุกคนขออภัยลืมขอบคุณน้องนะผมก็ ในส่วนของตัววิวเนาะก็ตัวน้องเขานะผมได้ไปทำ stat เนี่ยเป็นโอโบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ Attack หรือว่าการโจมตีเนี่ยก็เป็นการโจมตีเวทนะครับผมสำหรับตัว Zeref เนาะแล้วน้องเขาก็ไปกดเป็น buff 0.1 มาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ ในหน้าของตัววิวนะครับผมมาเดี๋ยวต่อไปนะผมเราไปดู passive ของตัว Zeref กันนะผมว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ
และสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านดีๆ ลองไปที่ DDEED SHOP ได้เลยครับ บริการรับฟาร์มแบบต่างๆ และ gift game pass อีกด้วย
มาเดี๋ยวเรามาดู passive ของ Zeref กันนะผมว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผมปุ๊บโอ้โห ค่อนข้างเยอะนะทุกคนมีทั้งหมด 3-4 อย่างนะผมอ๋อ3อย่างนะผมมีตัวultimate ด้วยนะครับผมหรือว่า skill กดนั่นเองเนาะอันแรกนะครับผม มา passive แรกนะผมก็ในส่วนของ ultimate เลยแล้วกันนะทุกคน passive แรกของอันแรกเลยนะก็คือตัว ultimate นะผมเป็น skill กดนะก็จะสลับไปยังร่างถัดไปได้นะผมสำหรับตัวของ Zeref เนาะซึ่งมันจะมีร่างอะไรเนี่ยมีร่าง Curse Immortal มี Tartaros มี Avatar of Time ทุกคนมีทั้งหมด3ร่างนะผมในส่วนของตัว Zeref เนาะอันนี้ซึ่งจะ cooldown 15 วินั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะต่อมานะผมในส่วนของ passive ต่อมาก็คือ รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นในส่วนของร่างทุกคนจะเป็น passive ของแต่ละร่างนะก็อันแรกนะผมจะเป็นในส่วนของร่างของ Curse Immortal นะทุกคน ก็จะบวกค่าสถานะทั้งหมดนะผม 10% เนาะศัตรูที่โดนโจมตีนะผมจะติดสถานะ Daisy นะทุกคนหรือว่า DK วะอ่านว่าอะไรวะ Daisy หรือว่า DK วะทุกคนผมไม่มั่นใจนะว่าอ่านว่าอะไรแต่ผมจะอ่านว่า DK แล้วกันนะทุกคนก็จะบวกสถานะ DK ไปนะผมซึ่งจะบวก1 stack เนาะโดยที่จะสูงสุดเนี่ยอยู่ที่20 stack มั้งทุกคนหรือเมื่อศัตรูใกล้จะตุยนะผมหรือว่า HP เนี่ยต่ำกว่า0เนาะก็จะ เปลี่ยนเป็น DK Overlord นะทุกคนซึ่งจะไม่สามารถสะสม DK ได้อีกนะผม ซึ่ง stack ของ DK เนี่ยคือลดความเร็ว 1% damage ที่ได้รับจากตัว Zeref เนี่ยเพิ่ม 1%สูงสุด 15 stack นะทุกคน ซึ่งระยะจะไม่ขยายออกไปนะทุกคนก็อารมณ์ประมาณว่าจะไม่ขยายออกไปจากนี้แล้วนะทุกคนก็คือเอาง่ายๆก็คือว่าตัว stack นี้นะทุกคนใช่ไหมแป๊บนึงผมขออ่านอีกทีหนึ่งนะทุกคนว่ามัน stack ได้เท่าไหร่เนาะอ๋อไม่ใช่ทุกคนขออนุญาตครับผมขออภัยนะ ในส่วนของ stack ของ DK นะทุกคนก็คือลบเปอร์เซ็นต์ความเร็วนะผมหรือว่าความเร็วเคลื่อนที่นั่นแหละครับ 1%เนาะแล้วก็บวก damage ที่ได้รับจากตัว Zeref เนี่ย 1%นะครับผมโดยที่จะได้ทั้งหมด1 stack นะทุกคนทุกๆ 5 วินาทีนะครับ โดยที่มันจะไม่สามารถขยายไปมากกว่านี้ได้แล้วเนาะแล้วไอ้15 stack นี้คือไม่มั่นใจนะทุกคนว่าคือยังไงนะ มันน่าจะไปแปรทอนเฮ้ยไปแปรซ้อนทับกันนะครับผมอ่ะต่อมานะผมในส่วนของ DK Overlord นะผมก็คือจะสร้าง debuff ทุก 5 วินาทีนะผมก็คือลบ damage เนี่ย 1%บวก speed ปะบวก Attack Cooldown นะผม 1%แล้วก็ลดระยะการโจมตีนะผม 1%นะผมสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 15 stack นะทุกคนเออประมาณนี้นะ ในส่วนของร่าง Curse Immortal นะผมร่างต่อมาในส่วนของร่างทาทารอสนะผมก็คือจะบวก HP เลย 20%นะผมแล้วก็ระยะการโจมตีของ Zeref เนี่ยจะไม่อะไรอะคืออะไรอะเขาบอกว่าจะระยะการโจมตีจะไม่คืออะไรวะผมไม่มั่นใจทุกคนว่าคืออะไรนะทุกคนอันนี้เอออ๋อทุกคนขออภัยมันคือจะบวก HP 20%แล้วก็ระยะ 20%นะครับผม แล้วก็ HP ของตัว Zeref เนี่ยจะอะไรอะไม่สามารถต่ำกว่า 30%ได้หรอครับ จากการโจมตีเพียงครั้งเดียว อ๋อโอเค ก็คือตัว Zeref เนี่ยจะไม่สามารถโดนโจมตีได้ต่ำกว่า 30%นะเลือดของ Zeref นะผมในการโจมตี 1 ครั้งนะผมจะไม่สามารถทำให้ Zeref เนี่ยลดเลือดได้ถึง 30 เนาะสมมติว่าเขาตีมา 1 เปี้ยงอย่างเงี้ยเออ Zeref เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 30%นะทุกคนเออจะไม่ต่ำกว่านี้นะผม โดยที่สูงสุดเนี่ย4ครั้งนะผมต่อ 1 ชิดนะทุกคนก็คือการที่ Zeref เกิดมา 1 ครั้งเนี่ยเราเรียก Zeref ออกมา 1 ครั้งใช่ไหมครับผมไอ้ passive เนี่ยจะกันได้ทั้งหมด 4 ครั้งนะผมเออประมาณนี้นะ แล้วก็จะสะท้อน damage คืนด้วยนะทุกคนเออหลังจากที่ไอ้นี่ไปเนาะหลังจากที่แบบว่าแบบโดนนะอะไรเงี้ยนะทุกคนแล้วก็เขาบอกว่ามีวงเล็บด้วยนะทุกคนซึ่งมันจะสะท้อนอะไรอะตัวอะไรอะบวก cooldown ทุกคน 50%แล้วก็ ability cooldown นะผมนาน 10 วินาทีเลยนะ อ๋อ นี่น่าจะเป็นในการส่วนของการสะท้อนคืนนะทุกคน สะท้อนคืนไปเนี่ยจะเป็นการสะท้อนให้ฝั่งนู้นนะทุกคน เพิ่มตัว ability cooldown กับตัว attack cooldown เนาะ 50%เลยนะ เป็นเวลา 10 วิเลยนะผม แล้วก็หลังจากนั้นนะผม Zeref เนี่ยจะฟื้น HP ตัวเองนะผม 5%ของ damage ที่ศัตรูสร้างมานะผม โดยที่จะไม่สามารถสะสมได้นะทุกคนในส่วนของตรงนี้นะ ต่อมานะผมแล้วก็เขาบอกว่า buff แล้วก็การ heal จากตัว unit นี้นะครับผมหรือว่าจากตัว Zeref เนี่ยจะไม่ใช้กับ Zeref นะผมจะถูกยกเลิกนะผมเมื่ออยู่ในร่างนี้นะครับเออ แล้วก็จะมีการบวกออร่านะทุกคนก็คือออร่าเนี่ยบวก 5%นะผมค่าสถานะทั้งหมดให้กับ unit Unholy Demonic Unbound นะผมในระยะนะสูงสุดเนี่ย 25%เลยนะผม แปลว่าตัว Zeref นะผมถ้าเล่นร่างทอทารอสเนี่ยจะบวก เหมือน stat ทั้งหมดให้เพื่อนๆด้วยนะผม เอออุ้ยน่าสนใจนะ เหมือนจะเป็นตัว buff อีกตัวหนึ่งเลยนะตัว Zeref สามารถเรียกเปลี่ยนโหมดได้เลยนะครับผมเอ้ยน่าสนใจอันนี้น่าสนใจ ต่อมานะผมอันสุดท้ายนะทุกคนก็จะเป็นร่าง Avatar of Time นะผมก็คือ รู้สึกว่าเขาบอกว่า damage ปกตินะผม damage ปกติ damage cri แล้วก็ damage skill เนี่ยลด 10%เลยนะคนจะลด damage ตัวเองเนาะ 10%นะผมแล้วก็ ลด Attack Cooldown แล้วก็ลด Ability Cooldown ตัวเองด้วยนะผม 15%นะผม แล้วก็ถ้ามี unit ฝ่ายเรานะคนในระยะเนาะตัวอะไรเนี่ย ถ้ามี unit ฝ่ายเรานะผมได้รับ อะไรเขาบอกว่าอะไรถ้ามี unit ฝ่ายเรา ในระยะจะได้รับความเสียหายจาก Zeref จากการโจมตีครั้งต่อไปของ Zeref ด้วย แล้วก็จะสร้างความเสียหายเท่ากันนะผม cooldown อะไรอะบวก cooldown 20%เนาะทุกคนตรงนี้ อ๋อไม่ใช่ cooldown 20%อ๋อโอเค หมายถึงว่า passive เนี้ย cooldown 20%นะทุกคน แล้วก็จากนั้นนะผมจะดูดซับนะ เออดูดซับ อะไรเนี่ย ดูดซับ อะไรสักอย่างนะทุกคนดูดซับ damage นั้นนะผม 5%เนาะซึ่งจะเป็น damage ถาวรนะทุกคนแบบ flat bonus อันนี้คือผมไม่มั่นใจว่าคืออะไรนะผมให้กับตัวเองนะผมก็คือให้กับตัว Zeref เองนั่นแหละครับ แล้วก็สูงสุดเนี่ยอยู่ที่5 stack นะทุกคนซึ่ง stat นี้จะยังคงอยู่นะผมแม้ว่าจะสลับร่างหรือว่าจะตุยไปแล้วก็ตามนะผมเออน่าสนใจนะทุกคน โอเคนะเอออ๋อแล้วก็ผมขอพูดเสริมนะทุกคน ในส่วนของการแปลมาเนี่ยมันอาจจะแปลไม่ได้หมดนะเพราะว่าผมแปลมาจากChatGPT ทุกคน มันจะมีในการเสริมนิดนึงนะทุกคนหลังจากที่เพื่อนๆในระยะเนี่ยอะไรเนี่ยได้รับ damage อะไรสักอย่างหนึ่งทุกคนแบบถ้ามีเพื่อนๆในระยะเนาะจะแบบว่า deal damage กับ Zeref อะไรสักอย่างนึงเนี่ยทุกคนเออ ตรงนี้นะผมแล้วเขาก็จะมีบอกด้วยนะผมว่า Zeref เนี่ยการโจมตีครั้งต่อไปของ Zeref เนี่ยจะเหมือน Copy Damage นะทุกคนอะไร 25%เนี่ยนะครับเป็น cooldown 20 วินะตรงนี้คือผมไม่มั่นใจจริงๆนะทุกคนเออในส่วนของ passive อันที่ 3 ตรงนี้นะ มันแปลค่อนข้างงงนะทุกคนสำหรับ Chat GPT นะแล้วก็ผมอ่านแล้วก็ค่อนข้างงงนะทุกคนเอาจริงตัวละครที่มี passive เยอะเนี่ย passive แม่งอ่านแล้วแม่งงงจริงทุกคนอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ gameplay เอาแล้วกันนะซึ่งผมอาจจะต้องใส่พวกตัวละครเพื่อนๆไปด้วยนะผมก็อาจจะใส่เป็นตัว Unholy Demonic แล้วก็ Unbound ไปด้วยนะผมก่อนที่เราจะเข้าไปรีวิว gameplay นะอ่ะมาต่อมาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว Detail All นะผมว่ามีอะไรบ้างเนาะก็Detail All นะผม ธาตุของ Zeref นะผมจะเป็น Demonic เนาะ Ability Damage เนี่ยคูณอยู่ที่ 600%นะผมหรือว่า base ก็คือ 665,000 นะ แล้วก็ Ability Cooldown อยู่ที่ 25.5 วิครับ ค่าแม่น 90% cost 3,300 นะทุกคน Limit Spawn อยู่ที่ 1 ตัวครับ Sense Cooldown อยู่ที่ 20 วิค่อนข้างเร็วนะอันนี้ ในส่วนของ Extra Stat นะผมก็คือ Crit Rate เนี่ย 10% Crit Damage 30%หลบหลีก 25%แล้วก็ต้าน skill 25%นะผมประมาณนี้นะในส่วนของ Detail All แล้วก็มี cost หรือเปล่า โอเค ไม่มี cost นะทุกคนอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวผมจะใส่ตัวเพื่อนๆไปด้วยเนาะก็อาจจะใส่อย่างที่บอกไปนะผมก็คือ Unholy Demonic แล้วก็ Unbound นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวจะใส่ตัวพวกนี้ไปนะผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay รีวิวกันเลยนะครับผมเดี๋ยวตัดไปเจอกันในเกมครับโอเคตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะผมมาเดี๋ยวเรามารีวิวตัว Zeref กันนะผมว่าจะเป็นยังไงเนาะก็ผมขอมารีวิวในนี้แล้วกันนะทุกคนเพราะว่า Zeref มันไม่ได้มีแบบว่า passive อะไรที่แบบส่งผลกับศัตรูขนาดนั้นนะก็อ่ะเดี๋ยวมาดูรีวิวกันในนี้แล้วนะผมมา เริ่มรีวิวกันเลยอันดับแรกนะครับผมก็โอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมขอรีเกมสักครู่หนึ่งฮะเพราะว่าเขาลืมปรับอันนี้ไว้เนาะเดี๋ยวผมขอรีเกมสักครู่หนึ่งครับโอเคทุกคนตัดกลับมาหลังจากที่ผมรีเกมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะมาเดี๋ยวเรามาดูรีวิวของตัว Zeref กันนะครับผม อ่ะอันดับแรกเลยก็คือเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันแรกของ Zeref กันก่อนนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะผมมา ไหนขอดูแอนิเมชันแรกของ Zeref หน่อยสิคูณ2ไปเลยแล้วกันทุกคนจะได้เห็นนะ อ่ะปึ๊บเป็นการยิงเป็นลูกเหมือนแบบพลังเวทนะทุกคนพลังความมืดอะไรอย่างงี้นะยิงเอาไปข้างหน้านะผมเป็นลูกกลมๆนะอ่ะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของ skill กดยังไม่มีนะทุกคนอาจจะต้องอัพก่อนเนาะมาในส่วนของ stat เริ่มต้นของตัว Zeref นะผมก็HP เนี่ยอยู่ที่ 130,000ครับ damage อยู่ที่ 104,000 cooldown 2.1 วิครับ Ability Damage อยู่ที่ 731,000นะผมแล้วก็ Ability Cooldown 25.5 วินะผมแล้วก็ระยะ 22.9 ครับ speed 3.2 นะแล้วก็ถ้าทุกคนสังเกตเนาะเวลาเราเรียก Zeref ออกมานะผมนี่นะปุ๊บเหมือน Zeref จะได้ buff ด้วยตรงนี้นะครับผมน่าจะเป็นในส่วนของ ตัวตอนนี้เขาน่าจะอยู่ใน curse Immortal นะทุกคนสำหรับตัว Zeref เนาะน่าจะอยู่ ในส่วนของอันนี้นะทุกคนถ้าเรายังไม่ได้แบบกดเปลี่ยนอะไรอย่างนี้นะผมมาต่อมาเดี๋ยวเรามาอัพ Zeref กันดีกว่านี่ทุกคนขั้นแรกเลยนะทุกคนก็ใช้เงิน 5,250 เนาะก็จะได้ตัว skill ที่ชื่อว่า Dark Ant มาทุกคนนะอัพไปปุ๊บ โอเค Dark Ant คืออะไร Dark Ant โอเค Dark Ant เป็น skill กดนะทุกคนซึ่งรูปเนี่ยคล้ายๆกับตัวของ Jellal เลยนะทุกคนรูปเดียวกันเลยแหละ ถ้าให้พูดก็คือรูปเดียวกันเลยเนี่ยน่าจะเป็น skill ในการกดนะทุกคนใช่ไหม น่าจะเป็น skill กดปะ ในการแบบเปลี่ยนร่างใช่ไหมโอเคทุกคนใช่จริงด้วยนะผมก็คือเป็น skill ในการเปลี่ยนร่างนะทุกคนซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เราจะมาดูกันทีหลังเนาะ แต่ในส่วนของแอนิเมชันน่าจะเหมือนเดิมนะทุกคนไปอัพมาต่อแล้วกันนะก็ ขั้นต่อมานะผมใช้เงิน 6,500 นะทุกคนก็จะได้ Dark Matter Explosion นะทุกคนอัพไปปึ๊บ โอเคมา ขอดูแอนิเมชันหน่อย ขอดูแอนิเมชันหน่อย ไหนขอดูหน่อยปึ๊บ มาแอนิเมชันเป็นไงจ๊ะ แอนิเมชันท่านี้ explosion อะไรด้วยนะทุกคน ไม่ใช่เหรอ อ่ะคูณ3อ้าวไม่มีคูณ3โอเค อันนี้ทุกคนนี่โอเคเป็นการระเบิดพลังเวทออกมาทุกคน เอาเรื่องใช้ได้อยู่แต่ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์นะผมเหมือนเดิมนะอ่ะมาขั้น3นะผมจะได้เป็น Unholy Final Final อะไรเนี่ย Final Pierce นะทุกคนอ่ะไป 7,500 ครับปึ๊บอ่ะ มาดูแอนิเมชันกันเป็นยังไง แอนิเมชันของค่านี้นะทุกคนอ่ะมาดูสิ เป็นไงจ๊ะ ขอดูแอนิเมชันหน่อยสิ ขอดูแอนิเมชันหน่อยนี่ทุกคนโอ้โอเคเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะอารมณ์เหมือนนี่เลยทุกคนแบบเหมือนพลัง gravity เนาะเหมือนแบบลงมาข้างล่างเป็นพลังแบบดูลงมาทุกคนแล้วก็แบบพุ่งไปข้างหน้าทุกคนอ่ะประมาณนี้นะครับ ต่อมาในส่วนของขั้นที่4ผมใช้เงิน 10,000 ครับผมอัพไปปุ๊บ ขั้นสุดท้ายน่าจะขั้นสุดท้ายนะทุกคนขั้น5เนาะใช้เงิน 13,000 ครับผมอัพไปปุ๊บโอเคไม่มีอะไรเพิ่มเนาะ ก็ stat ตอนอัพเต็มก็ประมาณนี้นะทุกคนน่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นในร่างของ Curse อันนี้นะทุกคน Curse Immortal นะอ่ะในร่างนี้นะผม HP อยู่ที่ 500,000 นะผม damage อยู่ที่ 420,000 cooldown อยู่ที่ 1.8 วิ Ability Damage อยู่ที่ 2,900,000 นะทุกคน Ability Cooldown 25.5 วินะผมระยะ 41.6 แล้วก็ speed 2.9 นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะขายเดี๋ยวเราลองสลับโหมดของตัวZeref กันนะผมว่าจะเป็นยังไงนะอ่ะมาเรากด1ที่ ปุ๊บ โอเคอันนี้คือโหมดอะไร เอ๊ะ ทุกคน อันนี้คือพอกดแล้วเหมือนเขาจะ buff ทุก stat เลยวะแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นโหมดของ Curse ไอ้นี่ก่อนเหรอ แสดงว่าตอนแรกไม่ใช่อะไรเลยเหรอทุกคนแสดงว่าตอนแรกเนี่ยเขาจะมี passive ที่บอก อันนี้ของตัวเองเหรอตัว Zeref อะทุกคนเอ้ยอันนี้แปลกว่ะเอ้ยอันนี้แปลกแปลกอันนี้แปลกทุกคนนะอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของตัว Curse Immortal นะทุกคน เพราะว่าถ้าเราสังเกตเมื่อกี้คือเขาจะบวกทุกอย่างขึ้นมาเลยเนาะ แล้วก็ในส่วนของ passive อย่างตัว DK เนี่ยก็ ตอนนี้เราดูไม่ออกนะทุกคนว่า มันติดหรือยังเนาะคือถ้าสมมติว่ามันติดตรงนี้มันก็จะเพิ่มหน่อยนะทุกคนอันเนี้ยเพราะว่ามันบอกว่าจะมีการเพิ่ม พวกแบบว่ามีเรื่องของ cooldown ไหมโอเคมีระยะเนาะมี damage มี speed มีระยะอะไรอย่างนี้ด้วยนะทุกคนอ่ะเนี่ย เพิ่มไหมอ่ะ มันเพิ่มไหม เหมือนจะไม่เพิ่มนะทุกคนน่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะอันนี้น่าจะดูไม่ได้ทุกคน น่าจะดูไม่ได้ครับแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าอันนี้เป็นในส่วนของโหมดไหนนะน่าจะมีบอกบนหัวหน่อยเนาะจริงๆอ่ะ ต่อมาลองกดต่อไปเลยแล้วกันทุกคนแล้วถ้าเลือดเพิ่ม20กับระยะเพิ่มเนี่ยแปลว่าจะเป็นในส่วนของทาทารอนนะทุกคนอ่ะกดไปปุ๊บ โอเคทุกคนมันเป็นการเสียนะ ไม่มันเป็นการเสียทุกคนแสดงว่าเมื่อกี้คือโหมด แสดงว่าตอนนี้คือโหมด Avatar of Time เหรอเพราะว่าเป็นการลด stat ทุกอย่างเลยทุกคนเมื่อกี้เห็นปะถ้าทุกคนสังเกตนะมันลด stat ตัวเองทุกอย่างเลยนะ เดี๋ยวผมลองกดอีกทีนึงสิปุ๊บ แปลกว่ะทุกคนอ่ะอันนี้น่าจะเป็น Curse Immortal ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวกดอีกทีนึงนะ กดอีกทีนึง ปุ๊บ อ้าวเดี๋ยวถ้าผมกดแล้วมันไม่ขึ้นเลย cooldown อยู่เหรอเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวลองกดอีกทีนึงครับ ปุ๊บ อ่ะอันนี้คือลบ10ทุกอย่างเลย อ่ะโอเคทุกคนแสดงว่า ร่างแรกที่ยังไม่มี skill กดเนี่ยคือร่างของ Curse Immortal ครับแล้วก็ร่างต่อมาจะเป็น Tartaros เนาะแล้วก็อีกร่างต่อมาก็จะเป็นตัว Avatar of Time ทุกคนถ้าขึ้นเป็นลบ10เนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของ Avatar of Time นะครับ อ่ะมาเดี๋ยวเรากลับไปดูร่างอ่ะเนี่ยลบ20เอ๊ะทำไมมันลบ20เลือดลบ20ระยะวะ แปลกๆว่ะทุกคน อันนี้แปลกจริง อันนี้แปลกจริง อันนี้มันควรเป็นทาทารอสใช่ไหม ใช่ไหม อ่ะกดไปอีกทีนึง อ่ะงงไปหมดแล้วตอนนี้ทุกคน <laughs> อันนี้คืองงไปหมดแล้วครับ เออ อันนี้คือเราอยู่ในร่างไหน เราอยู่ในร่างทาทารอสหรือยัง กดอีกทีนึง อ่ะ อันนี้น่าจะกลับมาเป็น Curse Immortal ทุกคน อ่ะ เดี๋ยวผมกดต่อ แล้วเดี๋ยวผมจะลองเรียกพวกนี้ออกมานะ มันน่าจะเป็นร่างของตัวทาทารอสแล้วนะ อ่ะ กดไปปุ๊บ อันนี้คือผมกดหรือยังวะ <laughs> อันนี้คือเรากดหรือยังอ่ะ มันดูไม่ออกเลยทุกคนจริง อย่างน้อยจริงๆควรจะมีอะไรบอกบนหัวนะว่าอยู่ในร่างไหนแล้วนะทุกคนอ่ะ กดไป อ่ะ อันเนี้ยคือมาร่างนี้ทุกคน Avatar of Time ถ้าลบ 10เนี่ยคือ Avatar of Time ครับ อันนี้ผมจะลองรอแป๊บนึงแล้วกันนะทุกคนอ่ะ แล้วก็กดเปลี่ยนปุ๊บ อ่ะ อันนี้น่าจะกลับมา Curse Immortal แล้วทุกคน แต่ว่ามันแค่ไม่บอกตรงนี้นะ เออ อ่ะมาเดี๋ยวผมจะกดไปร่างของตัวทาทารอสแล้วกันนะ ปุ๊บ อ่ะเนี่ย มาร่างทาทารอสแล้วครับ อันนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเรียกพวกนี้ออกมาแล้วกันนะเดี๋ยวดูว่าจะได้ buff ไหมนะ เพราะว่าทาทารอสเขาจะ buff พวกDemonic Unbound แล้วก็ Unholy นะ เป็นพวกธาตุนะ เดี๋ยวผมจะเรียกพวกนี้ออกมาปุ๊บ อ่ะนี่ทุกคนเห็นปะโอเค ได้ buff หมดเลยนะทุกคน เออ โอเค แปลว่าตัวในนี้นะ ในร่างทาทารอสเนี่ยก็คือเอามา buff เพื่อนๆได้ด้วยเนาะสำหรับตัวที่เป็นธาตุ Unholy Demonic แล้วก็ Unbound นะครับผม อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนในส่วนของการรีวิวตัว Zeref นะผมเดี๋ยวตัดไปสู่ช่วงสรุปกันเลยครับผมไป
โอเค ก็จบไปแล้วนะผมสำหรับการรีวิวตัว Zeref เนาะก็ถ้าให้ผมพูดโดยรวมเลยก็คือ Zeref เนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นกึ่ง buff นะทุกคน น่าจะเป็น sub damage ซะมากกว่านะตัวนี้เนาะถ้าให้ผมพูดน่าจะเป็นตำแหน่ง sub DPS นะผมสำหรับตัวZeref เนาะเพราะว่าเขาจะมีทั้งร่างที่เป็น damage ด้วยอย่างร่างตัว Curse Immortal ทุกคนที่จะเป็น damage pure ๆเลยเนาะแล้วก็ร่างของทาทารอสที่จะเป็นตัว buff หน่อย ซึ่งในส่วนของ Unbound Demonic แล้วก็ Unholy เนี่ยส่วนมากจะเป็นในส่วนของพวกตัว Ranger นะทุกคนเออตัว Ranger ส่วนใหญ่นะผมจะเป็นในส่วนของพวกแบบเนี่ยเห็นปะโบลอสก็เป็น Unbound อะไรเงี้ยทุกคนเห็นปะเป็น Unbound แล้วก็ในส่วนของพวกอย่างซงจินวูซงจินวูเป็นอะไรวะซงจินวูก็เป็นตัว Demonic เนาะก็ได้ buff เหมือนกันนะทุกคนเออก็ตัว Zeref เนี่ยถ้าให้เล่นจริงๆ อาจจะเอามาเล่นร่าง buff หรือเปล่าทุกคนเออเพราะว่ามันน่าจะโอเคกว่านะสำหรับการเล่นร่าง buff นะแล้วก็ในส่วนของร่าง buff เขาเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะทุกคนเพราะว่าพอเขาเปลี่ยนเป็นร่างนี้เพื่อนก็จะได้รับ buff ไปเลยแล้วเนาะทุกคนเออเพื่อนจะได้รับ buff ไปเลยเนาะในส่วนของร่างอื่นๆเนี่ยก็เฉยๆนะสำหรับผมเออในส่วนของร่าง Avatar of Time เนี่ยก็คือเฉยๆเลย แล้วก็ในส่วนของร่างที่ผมคิดว่าโอเคสุดน่าจะเป็นในส่วนของทาทารอสที่จะมา buff เพื่อนเนาะแล้วก็ถ้าเราจะเล่นเป็น damage ก็คือในร่างของ Curse Immortal นะทุกคนนะประมาณนี้แล้วกันนะผมในส่วนของการรีวิวตัวZeref นะทุกคนเออไม่ใช่ทาทารอสนะเมื่อกี้ติดทาทารอสนะทุกคนอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนก็คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะผมสำหรับตัว Zeref เนาะก็อย่าลืมนะทุกคนตัวนี้มี shiny ด้วยนะ ซึ่งโมเดล shiny ค่อนข้างสวยเลยนะผมสำหรับตัว Zeref เนาะอ่ะเผื่อใครยังไม่รู้ว่า shiny โมเดลเป็นยังไงนะผมก็โมเดลของ shiny จะเป็นอย่างนี้นะนี่
เป็นร่างสีขาวนี้นะทุกคนซึ่งค่อนข้างสวยเลยเนาะซึ่งไม่รู้ว่าในอนาคตเขาจะมีการแบบเพิ่มคอร์สของตัว Zeref เข้ามาหรือเปล่าซึ่งถ้าเพิ่มเข้ามาค่อนข้างที่จะสวยเลยเอาจริงนะผมรู้สึกว่าชอบเลยนะสำหรับตัวของคอร์สของ Zeref นะถ้าสมมติเขามีการเพิ่มเข้ามานะในส่วนของ shiny ซึ่งผมก็น่าจะตามหาเหมือนกันอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะในส่วนของการรีวิว1นาทีก็อาจจะตามมาทีหลังนะผมหลังจากที่ผมได้ตัวอย่าง Zeref มาแล้วนะครับผมอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนก็ ถ้าวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะทุกคนแล้วเจอกันนะผมบ๊ายบายครับ